สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับเอาคลิปนี้ครับผมก็แจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่งครับผมเลขพ่อภูทอกครับเลขพ่อภูทอกสำหรับคลิปนี้ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อ่าบ่ชอบให้เลื่อนผ่านนะครับผมครับจะมีแนวทางตัวเลขของพ่อภูทอกหรือว่าถามข่าวข้าวพอครับผมครับไม่ชอบให้เลื่อนผ่านครับพี่น้องเนาะครับผมเฉพาะที่พี่น้องที่อยากได้ยินเสียงพอได้ครับผมครับพ่อภูทอกครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขก็พอเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อภูทอกเด้อครับผมครับไปถามข่าวข้าวพอครับพี่น้องเนาะครับเพราะว่าสองสามมื้อที่แล้วนี่เพิ่นเป็นหยังคือบ่รับโทรศัพท์ครับผมครับไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอกันเลยครับพ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อภูทอกครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไง
ได้อัดแล้วทีเนี่ย
อัดแล้วพ่อ
ว่ายังไงวะพอสิว่า
อันเป็นยังไงพ่อ
อันเพิ่นสิบ่ฮู้จักบ่
ขึ้น ฮะ
บ่อยากให้ เอฟ ซี ฮู้นะ
อันอะไรพ่อ
บ่อยากให้ เอฟ ซี ฮู้นะก็เลยจะเว้าอยู่บ่ล่ะ
อันก็บอกมาโหลดพ่อเพราะว่าพ่อห้างหายไป
มันได้อัด เออมันได้อัดแล้วเนาะ
เป็นอาทิตย์แล้วครับผมแต่บ่รู้ว่าพ่อเป็นยังไงเพิ่นก็
มันเออ
ถามข่าวคือกัน
มันก็อันนี้ล่ะมันก็บ่อยู่ดีสบายนี่ล่ะ
อืมครับตั้งแต่ที่ว่าพ่อออกมาจากโรงพยาบาลแหละครับที่ว่าจะไปหาหมอคลินิกอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ่
เออ เออได้ได้กลับเข้ามาอีก
ตอนนี้อยู่ไสพ่อเนี่ย
ทีนี้กลับมาอยู่พี่แล้วอยู่บึงกาฬพี่แล้ว
อ๋ออยู่บึงกาฬ
ช่วงมันจะอยู่หนองหานเนี่ยล่ะเขาขอขอเขาไปลงหนองหาน
อ๋อที่ว่าพ่อไปคลินิกนั่น
อืม
ส่งตัวมาหนองหาน
เออ
ครับเป็นอีหยังพ่อแนวเป็นครับผม
ที่แรกมันก็ไข้เนาะ
ครับ
ไข้แล้วมันไอมันไอก็เศร้าไข้เศร้าแล้วแต่ว่าไอก็เศร้ากันนะวันนี้มันก็เลยไปตรวจตรวจแล้วมันเป็นเพราะเสื้อ
ครับ
เสื้อยังไงก็เสื้อมันลงปอด
ครับ
ลงปอดแล้วก็ลงกระเพาะ
เสื้ออันเป็นเป็นอิหยังพ่อเป็นพวก
ติดเชื้อกระเพาะติดเชื้อทุกพวกอันอันนั้นปอดติดเชื้อเขาว่าพี่
อืม
มันนี่เขาก็เห็นอยู่เลยแต่ว่ามันรับไม่ได้มันค่าใส่อย่างน้ำดังมีน้ำมันปากนะ
ครับผม
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
ครับ
แต่ว่ามันค่าใส่อย่าง
อันที่ว่าเป็นอันไข้หวัดโรคโรคปอดบ่พ่อ
เออนั่นแหละ
สายพันธุ์ใหม่นี่
อืม
ว่าแล้วเขามาเชื่อก็คิดอยู่
มันลงกับพ่อฟังนะเนี่ย
บัดนี้ ยาก็จะต้องกินต่อเนื่อง
มันดี เออ เออมันดีขึ้นเขาเลยปอด ฝันว่าเนี่ย
ครับ โอ้
มันดีเขาเขาเลยให้กลับ
ถ้าอยู่ว่าพออยู่หนองหานสิไปหาอยู่พอดี อัน บ่รู้เลยพอบ่มีอันเบอร์กับบ่ได้ มีเบอร์เดียวหนึ่งเนาะพอเนาะ
อืม
จะติดต่อผู้ใด
เขาอันเขาตรวจงานอันช่วงประมาณ เออไป
สัญญาณสุด สัญญาณซั่วๆเลยดิพ่อ
อืม ช่วงประมาณบ่ายนี่เราก็ตรวจ
หมู่บ้านเห็นบ่พ่อ
เออ มันเขามาตรวจมา มาส่องเพราะว่ามันดี
มีผู้ใดไปเบิ่งบ่พ่อ
เขาเลย บอกแล้ว
จักคืนน่ะนอน
วันที่ มาหาขึ้นบ่ฮะ
โอ้ตั้งแต่พุ่นแล้วเนาะ
เออเท่ากัน
ครับ
วันนี้ ตอน มาหอดไม่เท่า
ครับผม
เพราะว่ารถโรงพยาบาลเขาเขาแล่นมา ส่งคนป่วย
ครับ
ก็เลยติดรถเขามานั่ง
โอเครถโรงพยาบาล
เออ
โอ้เนาะลำบากเนาะพ่อ อัน พี่น้องกับบ่มี บ่รู้เด้ว่าพอนอนโรงพยาบาลเมื่อวาน ก็เพราะว่าก็บ่ได้รับบ่ได้คุยกันครับพี่น้องเนาะ
อืม
ก็ เป็นจังไดพอไข้แน่บ่ตอนนี้
ไม่ เออใครอยู่
ครับ
ใครบอก ว่าอย่าบอกผู้ใดนะว่าอยากให้ผู้ใดหู
อยู่บึงกาฬติพ่อ ตอนนี้
อืม
อืม นี่แหละครับพี่น้องเนาะฟังไปนำกันได้อครับผม พ่อเพิ่นบ่สำบาย ก็สงสัยอยู่ว่าพ่อบ่สำบายแน่ๆเลยครับ แต่ว่าแต่จะติดต่อกันจังใด คิดพุ่นนี้พอคิดว่าจะไปหาถามอยู่นำโรงพยาบาลพุ่นนี้ใจนี่ ครับเพราะว่าพอมามาโรงพยาบาลนั่นหนองหานตลอดนะ
เออคันมาหนองหานสิเห็นรถ พอพอเขาส่งเขาสิส่งมาหนองหาน
ครับ
ส่งกับสมมติมือนั้นเนาะเขา เขาส่งคนคนไข้เขาอุดร
ครับผม
ก็เลย ขอเขามานำ ให้เขามาส่ง ขอเขาผ่านเด้
โอ้พ่อขากลับนี่ไปจังไดล่ะพ่อบัดนี้
ขากลับกับกลับลงรถโรงพยาบาลนี่เขา
อ๋อ
เอาคนบึงกาฬสิมารักษาหนองหานเด้
ครับ
คนบึงกาฬเขาสิส่งเขาหนองหานเด้ซุมื้อนี่
โอ้จากมนต์สุมาเพีย
เออเขาบ่ส่งเขาอุดรเด้ เพราะอุดรอุดรหนองหานไม่แยกออกจากอุดรเนาะโรงพยาบาลเนาะ
ครับ
หมอเขาจะมาถอนเนี่ยพี่เดี๋ยวไหนซุมื้อเนี่ย
ครับผม
เพราะว่านั่นแออัดเขาเลยให้เป็นหนองหานเป็น ที่สอง
อืม อันพ่อเป็นอยู่หม่องเก่าหรือหม่องใหม่
อยู่หม่องเก่า
โอ้อยู่หม่องเก่า
ดีขึ้นหลายแล้วล่ะ
ครับ
ต้องเป็นหยังดอกบ่ได้ขี้ง่ายดอกพี่
โอ้ <laughs> แต่ว่าเสียงยังบ่ดีปานใดดิเสียง แม่น เสียงเป็นเมียๆอยู่
ไข่บ่มี
ครับ
ไข่บ่มีตอนนี้มีแต่ไอ
โอ้เนี่ยโรคอันนี้
เพราะว่า เสื้อ เออเสื้อหมดแล้วว่าซั่นก็เลยถอดสายยาง
ครับ
ถอด ตะกี้เขาแง่เขาน้ำดังกับปากเนาะ
โอ้ยเนาะ โทรศัพท์มากับ
เห็นเบอร์อยู่ เห็นเบอร์ก็มาเชื่ออยู่แต่ว่ามันเว้าบ่ได้รับบ่ได้
ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง พอบ่สำบายอีหลีครับ แต่ว่าก็นี่แหละลอง เบิ่งไป เพราะว่าเพราะว่า เสียถือขาไปแล้วครับผม เสียตัวนี้
มันลงกันลงสองบอลเนาะ
ครับ
กระเพาะกับมันปอด
ติด ลงไปทั้งไตหมดแล้วครับผม อันตรายอยู่ครับพี่น้องเนาะโรคนี่ เอา
เป็นไข่เป็นไข่อัน
ช่วงให้เศร้าไว้ไว้
เป็นไข่ยังได้ ไข่บ่บ่มีบัดนี้ยังเลยมาไอไอแล้วจังเลยติดเชื้อ
ครับ นี่ครับผม พ่อก็ บ่สำบายครับแม่นคือว่าอีหลี
เอา อืม โยก็สิแข็งแรงขึ้นอยู่ดอกก็สิได้อยู่ดอกติ
ครับ
วิดข้อวิโศกวิดโรคแล้วก็ได้
แม่น
วันนี้ก็สิสิบ่มานี่บอกฮะ
ครับ
เมื่อคืนเป็นโหบไปดีก็มาเชียร์
เป็นผมอยู่ที่พ่อ
เออเป็นโหบขนาด
ครับ
ขนาดบ่สบายยังฝันกุ๊บอยู่
เอาเอาจักหน้อยได้พอสนะครับผม
จังน้อยติ
ครับ
มันบ่จักพอไปหยังไปทั้งบ้านพุ่นละหาจากบ้านใด
ครับผม
ไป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 พ่อคุ้ยนอนน้ำไหมปวดปาดปวดบาดอยู่ในน้ำ
ครับ
สากว้างกว้างสาบางใหญ่จนน้ำเปลืองๆไหม
ครับผม
มันเล่นน้ำคักหลายคุ้ย โอ้มันนอนคักแต่ว่า น้ำจนแหลบเปื้อๆน้ำใสๆนะ
อืม
พ่อพ่อก็เลยแปลว่าผมเลยตีออกมาว่าสาเป็นสามเด้ก็มาเสีย
ครับผม
กล้วยเป็นสี่น้ำเป็นหนึ่ง
โอ
พอแปลจั่งซี้
้ สามสี่หนึ่ง
เออสามสี่หนึ่งพอพอคิดว่ามันสิเป็นตัวนี้ละ
ครับผม
ขนาดขนาดว่าอยู่ดีสบายยังฝันอยู่
ยังมีแบบฝันอยู่ครับผมอ๋อ
เออยังมีแววอยู่
ครับ
แต่ว่าวันที่สิบหกคือสิได้อยู่ คือสิสรุปให้ได้อยู่
เอาไว้ได้เด้อพองวดนี้ครับผม
เออ จังว่าพอตีออกมาเป็นสามสี่หนึ่งเด้อ
ครับพ่อ สามสี่หนึ่ง
เอออันกันเสื้ออันบ่กลับขึ้นมาอีก อันมันได้นอนจากสองสามคืน
ครับ
สบายสบายมันก็สิได้อยู่ละ
เป็นยังไงพอโทรหาเนี่ยเด้อพ่อ
เออ
ครับ
เออกันกันบ่ค่าสายยางมันก็รับได้อยู่เว้าได้อยู่นี่ค่าสายยางเขา
อืม
น้ำดังน้ำปากนะ
จากนี้ไปก็คือบ่ได้เข้าอีกแล้วเนาะพ่อเนาะ เชื่อมันนั่น
เออเขาก็ว่าเขาขาเสื้อดีหมดแล้วซั่น
ครับผม เอา ค่อยๆ กินยาแก้ไอแก้หยังไปครับผม
เออ
ครับ ติดเป็นเลยมี ค่าไออยู่ครับพี่น้องเนาะ เอานี่แหละครับผม ได้ยินเสียงพอกันสบายใจแล้วครับผม ว่า เป็นจังไดเนาะก็จะไปติดต่อจังไดครับ ก็คิดว่าพอจะบ่สบายแหละครับ เพราะว่าพ่อก็บอกไว้ก่อนหน้านี้อยู่ว่า สิกลับขึ้นไปหาหมอ ครับ เอาครับพี่น้องเนาะพ่อก็มี เลขฝันมาฝากด้วยครับผม ครับ สามสี่หนึ่ง สาสามควายสี่น้ำหนึ่งครับผม ตัดเลนครับพี่น้องเนาะสามสี่ สามหนึ่ง สี่หนึ่งครับผม นี่แหละครับ
เดี๋ยววันที่สิบหกยัง อันว่ากันอีกทีนึงเนาะ
ครับพ่อครับ
เออ
เอาให้พ่อให้สวงให้เศร้าไว้เด้อครับพ่อ
เออ
ขอบพระคุณพ่อครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ พอว่าสำบายครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นก็มานอนโรงพยาบาลหนองหานนี่นะครับผมแต่ว่าก็ไม่เชื่อจักติดต่อจังใดครับเพิ่นบ่ได้รับสาย เพราะว่าสายยางเพิ่นก็ อยู่เต็มโตเต็มหน้าเพิ่นอยู่ครับ เอาพอก็ไข้แล้วครับพี่น้องเนาะพอไข้แล้วพอกลับไป บึงกาฬแล้วครับ เมื่อคืนเพิ่นก็ฝันนะครับผมเพิ่นเพิ่นอาจสินอน อ่าได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเพิ่นก็ฝันครับพี่น้องเนาะเป็นหูบอยู่เพิ่นว่า ฝันว่าควายนอนน้ำอยู่ในสาได้ครับผมครับ พอก็ตีออกมาสามสี่หนึ่งครับพี่น้องเนาะสามสี่หนึ่งครับ สามสี่สามหนึ่งสี่หนึ่งครับพี่น้องสามสี่สามหนึ่งสี่หนึ่งครับ มักตัวใดก็จัดครับพี่น้องเนาะสามสี่สามหนึ่งสี่หนึ่ง ครับ ส่วน วันที่สิบหกอีกเทียหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับก็ให้พ่อให้สวงให้เศร้าไว้ครับพี่น้องเนาะเอากลับมา แจ้งข่าวครับผมพร้อมกับได้ยินเสียงพ่อแล้วครับพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องที่ที่ คอมเมนต์สอบถามมาครับผมก็มาเชียร์กับ เป็นห่วงพ่อก็ได้รับเรื่องเล่าเลยเด้อครับผมบัดนี้ครับพ่อบ่สำบายที่บ่ได้รับโทรศัพท์ที่ผ่านมา ครับมื้อนี้พ่อก็โทรขึ้นมาหาเก่ามาเชียร์แล้ว ครับก็ได้คุยกันแล้วครับพี่น้องเนาะ เอาท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ